สวัสดีครับวันนี้เรามา เปิดลุ้น เหรียญหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม จิ๊กโก๋ปากน้ำโพนะครับ สร้างโดย น้าแอดยืนยงโอภากุลนะครับวันนี้เราจะมาเปิดลุ้นกันว่าจะได้เหรียญอะไร นี้ซีนจากวัดเลยนะครับ ปึ๊บ เป็นเนื้อ อะไร
ดูที่ด้านหลัง
ได้เนื้อนี้นะครับ
รายการที่เท่าไหร่ข้างบน
55
55เป็นทองฝาบาทครับผม
เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ
เป็นโกใหญ่
เหรียญจิกโกใหญ่
เหรียญแรกผ่านไปแล้ว
สวยงามมากครับ นะครับ จบการเปิด ลุ้นเนื้อวันนี้